ดูตู้เย็นนะจ๊ะ ตู้เย็นเราเกลี้ยงเลยจ้ะมีเครื่องดื่มนิดหน่อยแล้วก็มี พวกชีสต่างๆเป็นอาหารเช้าของป้าป๋าเนาะจ้ะแล้วก็มีขนมปังเหลือแค่นี้จ้ะ โอ้ยอันนี้ส้มตำที่แม่เมื่อวานกินไม่หมดเดี๋ยวจะเอาออกมากินอีกก็นี่จ้ะมีห่อผักก็คือเป็นผักพวกผักกาดแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้ค่อนข้างนานหน่อยเนาะ ก็มีพอใช้อยู่เราอาจจะไม่ได้ซื้อเนาะจ้ะข้างล่างก็เป็นพวก มันฝรั่งเป็นหัวหอมแดงอะไรเนี่ยจ้ะข้างล่างมีแค่นี้เองจ้ะทุกคนไข่ก็หมดเห็นไหมทุกคนไข่หมด ไข่เหลืออยู่5 ฟองเองตรงนี้ก็เหลือแค่นี้จ้ะจริงๆมันต้องกินแล้วมันต้องใช้พวกอาหารสดมันจำเป็นต้องได้ออกข้างนอกนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูว่าพวกกระดาษทิชชู่เราเหลือไหมหรือว่ายังไงนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปให้ดูจ้ะอันนี้เป็นเจลนะจ๊ะเป็นเจลล้างมือหรือว่าเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะจ๊ะตรงนี้มี ที่ซื้อมาก็ ใช้แล้วประมาณนี้นะจ๊ะก็เป็นเจล 70% นะจ๊ะก็มี2ขวดจ้ะคือวางไว้ตรงนี้เลยใครมาจากโรงเรียนก็ ถ้าไม่ล้างมือก็ฉีดสเปรย์ตรงนี้โอ้ไม่ใช่สิฉีดล้างมือตรงนี้ได้ก่อนเลยอันนี้เป็นสเปรย์จ้ะอีแม่เอาออกข้างนอกเนาะเพราะว่าบางทีจะจับพวกถุงพวกอาหารต่างๆเสร็จแล้วเราต้องฉีดสเปรย์เนาะจ้ะทุกคนนั่นแหละก็วางไว้ตรงนี้เลยจ้ะอันนี้เหลืออยู่ก็ยังพอมีใช้เดี๋ยวไปดูพวกกระดาษทิชชู่ในห้องนี้นะจ๊ะ อีแม่เก็บไว้ในห้องนี้จ้าทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง เปิดไฟตรงนี้ ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะกระดาษทิชชู่อีแม่มีอยู่1 2 3 4แพ็คอันนี้เป็นกระดาษห้องครัวอันนี้เป็นสบู่เหลวล้างมือจ้ะอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้เป็นกระดาษเช็ดปาก ซื้อมาจากอีเกียเหลือ2แพ็คอันนี้แล้วอันนี้เป็น ทิชชู่เปียกจ้ะทิชชู่เปียกเนาะซึ่งอีแม่เอาใช้ในห้องน้ำ ก็ใช้ในห้องน้ำในที่นี้หมายถึงเวลาเราเช็ดหน้าเครื่องสำอางก่อนอย่างเงี้ยก็เอาไว้ใช้ก็สะดวกไว้ในรถก็ได้นะจ๊ะไว้เช็ดมือทำความสะอาดมีข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว10อันนี้ข้าวเหนียว10กิโลเพราะว่า10กิโลเพราะว่าอีก1ถุงนั่นน่ะเอาไปใส่ในไอ้นี่ถังแล้วเนาะกับข้าวสาร20กิโลเอาไปใส่ในถังคือตรงนี้ไม่ซื้อนะจ๊ะกระดาษทิชชู่ยังมีอยู่เราก็จะไม่ซื้อพวกน้ำโยล้างจานโอ้ล้างมืออย่างเงี้ยสบู่เหลวล้างมือเราก็จะไม่ซื้อนะจ๊ะทุกคนอันนี้สิ่งที่อีแม่เก็บนะจ๊ะนั่นแหละ
ใช่ทุกคน มองเห็นได้แม่ไม่เป็นยังไง <laughs> หน้าแม่ทำไมเป็นอย่างนี้อุ้ยแดดดีมากทุกคนแต่ว่าอยากจะบอกว่า หนาว แล้วก็มีลมเนาะป๊าป๋า
Vad?
ฮัลโหล
Hallå?
หนาวแล้วก็มีลมอ่ะวันนี้แต่แดดค่อนข้างดีเลยอ่ะทุกคนแดดดีมาก วันนี้เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งเนาะจ้ะช้อปปิ้งอาหารประจำสัปดาห์ก็คือหนุ่มๆโอ้ย
Så.
หนุ่มๆไม่ไปด้วยนะเพราะว่าเราก็ save เนาะจ้ะทุกคน
Dålig berg.
save เนาะแล้วก็เราจะไปแค่สองตายายแค่นั้นแล้วก็จะไป ดูร้านไทยในเมืองอุปซอลานะนะในเซ็นทรัมเนาะก็เดี๋ยวมันมีร้านเอเชียของคนไทยอยู่นั้นอยู่ด้วยแล้วก็จะไปซื้อพวกซอสต่างๆนะจ๊ะนั่นแหละ แล้วก็จะไปซื้ออาหารสดกันเนาะตามที่ได้บอกกันนะจ๊ะ นี่จ้า อากาศในเมืองดีมาก แต่บอกว่าตรงนู้นอ่ะจ้ะตรงนู้นเป็น สถานีรถไฟเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้คนไปก่อน <laughs> คนข้ามถนน คนข้ามถนน ท้องฟ้าดูท้องฟ้าทุกคนจ๋า นี่ แต่ว่าร้านไทยอ่ะเข้าซอยนี้ได้เนี่ยร้านเอเชียไทยอ่ะเข้าซอยนี้ได้จ้ะทุกคน แต่ว่าเราก็จะอ้อมไปฝั่งนู้นเนาะ จะอ้อมไปฝั่งนู้น อันนี้อะไรไทยอะไรปะปะไทยมัสซาดเหรอ
Jag såg.
ดาไทยฟลักดาพุทธ
Jag såg inte.
ไทยมัสซาดกันใช่
Ja, maybe. Jag ser.
เห็นไทยอันเห็นธงชาติไทยนะคิดว่าเป็น ไทยมัสซาดหรือว่าอะไรนี่แหละ นี่ในเมืองที่เราอยู่เนาะจ้ะก็คืออยู่ใกล้บ้านนั่นแหละอยู่ใกล้บ้านประมาณ7 นาทีป๊าป๊าบอกใช่ไหมป๊าป๊า Vi nära här i centrum 7 minuter sa du
Ja,
med bil.
ja.
Ja.
7, 8 minuter tog 12 start.
7 eller 8 minuter.
Ja, vi startade 12 startade bilen nu klockan 8.
Ja, då stannar det.
7 minuter, 6, 7 minuter åka bil.
นี่จ้ะก็เข้าซอยนี้ได้เลย นี่นะก็ผู้คนก็ยังเดินกันปกติจ้ะมันต้องทำการทำงานกันเนาะทุกคนจ้ะ ในสถานการณ์อย่างนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ เอาอะไรดี ก็ยังมีอยู่จ้ะสปาเกตตี้ก็มีอยู่ พาสต้าก็มีอยู่ ตรงนี้เป็นนะอันนี้ก็พาสต้าแต่ว่าหมด Här är pappa. Eller? Här vi brukar grön här.
Ja, kök, ja. Clean kitchen. 22.
22เอง
Yes.
ดูพระเพียมี
You can go check.
แล้ว ไม่เอา โอ้โอ กระดาษหมดเลย กระดาษเหลือแค่นี้
No toilet, only kökkenpapper.
ช็อกเกนพะพี่
Ikke toilet.
เหลือแต่กระดาษห้องครัวจ้าทุกคน โอ้ my god อันนี้เป็นกระดาษห้องครัว
Köken. Bara köken, mamma. Inget toalett.
ใช่ โอ้หมดเลยอ่ะทุกคนจ้ะ หมด Pappa kan du ta där borta i doen? Ja.
โอเคจ้ะทุกคนนี่ก็เป็นอาหารประจำสัปดาห์เนาะตามที่ได้บอกก็คือเราซื้ออาหารทุกวันเสาร์อยู่แล้วเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นในห้างสรรพสินค้าหมายถึงว่าในร้านซูเปอร์เนาะจ้ะเพราะว่า ไปสองร้านรู้สึกใช่วันนี้ไปสองร้านสามร้านกับร้านไทยใช่ไหม ร้านซูเปอร์เปิดเพลงจ้าวันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ได้ถ่ายจ้าทุกคนอันนี้ก็เป็นอาหารสำหรับ7วันของเรา กินทั้งหมด4คนเป็นพวกของสดนะจ๊ะของสดแล้วก็เป็นของแห้งนิดนึงเราได้อะไรบ้างจากร้านไทยอเล็กได้อะไรบ้างนะร้านไทยแม่ไปซื้อมาเดี๋ยวเอาร้านไทยก่อนลูก อันนี้ไปได้เส้นขนมจีนมาเนาะจ้ะเป็นซอส ซีอิ๊วหวานแล้วก็ซอสภูเขาทองเนาะ แล้วก็ได้ ผงรสดีมาแล้วก็ผงชูรสนะจ๊ะซื้อห่อใหญ่มาเลยจ้ะทุกคน แล้วก็ได้ ผักสดมาจ้าเป็นผักบุ้งใบกะเพราแล้วก็ต้นหอม ผักชีเนาะจ้ะ แล้วก็มีขึ้นช่ายด้วย ขึ้นช่ายด้วยอันนี้คือร้านไทยอ้อมี น้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำมะขามเปียกด้วยเนาะที่ได้มา โอเคอันนี้เป็นร้านไทยเนาะจ๊ะร้านไทย โอเคร้านซูเปอร์ต่างๆโอเคอเล็กได้อะไรมั่งอเล็กเอ้ย
อันนี้ดื่ม
โอ้โหดูเขาทำ ดู
นม โยเกิร์ตหรือว่า
อันนี้แม่ซื้อให้อเล็ก
สมูทตี้
ใช่แม่ซื้อให้2 ขวดครับของอเล็ก
ครับนมช็อกโกแลต
นมช็อกโกแลตอันนั้นก็ให้อเล็กให้น้องด้วย
ไอติม ครับไอติม
ครับ
ดิ Vad heter det? Ice tea?
ไอซ์ที
อือฮึ
แม่ซื้อมา แล้วก็
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้รวม
อือฮึ แล้วก็คอนเฟลกตรงนี้
ใช่ก็ซื้อแบบไอ้นี่มานะจ๊ะ
ขนมปังแห้งอบเชย
อันนี้อเล็กฝากซื้อ
อือฮึ
อเล็กฝากซื้อแม่ก็ซื้อมาให้ ใช่ไหมแล้วก็มี หมูจ้ะหมูแล้วก็วันนี้ได้ขาหมูมาเนาะแล้วก็ มีหมูอันนี้วันนี้จะหั่นเองอันนี้เนาะแล้วมีไก่จ้ะทุกคน มีปี
ขนมปังเยอะ
กไก่มีน่องไก่แล้วก็มีหมูบดจ้ะวันนี้จะไปคร่าวๆนะ
แล้วก็
มี ผลไม้เนาะมีแอปเปิ้ล
กีวี
โอ้กีวี แล้ว
ผมชอบ
ใช่แล้วก็มีกล้วยเนาะทุกคน
ผมจะกิน
มีส้ม
เล็กมาก
อะไร เอาไข่มา
แม่ทำไมเล็กมาก
ใช่มีส้มวันนี้ลดราคาไข่มาให้ทุกคนดู
ไข่20 ฟอง
ใช่แล้วก็มี เส้นหมี่นี้อยากจะบอกว่าซื้อในร้านซูเปอร์ของฝรั่งเนาะจ๊ะเส้นหมี่นี้เฮ้ยเหนียวนุ่มมากแล้วก็ไม่ขาดไม่รุ่ยเหมือนไวๆนะทุกคนนี่ซื้อในร้านซูเปอร์ ที่ผัดกินกับส้มตำเมื่อวานนะทุกคนที่ผัดกินส้มตำเมื่อวานนะสุดยอดเลยคือเนื้อไม่ขาดเลยเส้นไม่ขาดเลยจ้ะทุกคน
แล้วก็
อ๋อไอแม่มีโกกิด้วยเนาะซื้อโกกิมานี่
อือหือ แล้วก็นั่นคือคริสต์มาส
ใช่
แพ็ค
ใช่
แล้วก็ เนยแข็ง
เนย
ขนม
อันนั้นขนมให้พ่อค่ะเป็นคุกกี้นะ
อือหือ
อันนี้ ซื้อมาให้ป๊าป๊ากินกับกาแฟนี่คุกกี้ ก็มีขนมปังจ้าทุกคนขนมปังเนาะนี่ นั่นแหละวันนี้ก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะจ๊ะไม่ได้เจาะจงอะไรมากเดี๋ยวเราไป
อือหือ
เก็บเข้าตู้เย็นกันเนาะจ้านั่นแหละเดี๋ยวใครจะช่วย <laughs> อเล็กช่วยเหมือนเดิมจ้าทุกคน